ยามเช้าในชนบทไทย เสียงนก เสียงไก่ และกลิ่นหอมของผลไม้สุก เกษตรกรไทยใช้ชีวิตเรียบง่ายกับของใช้คู่ใจ เข่งใบเดียว ใส่ผลไม้ก็ได้ เลี้ยงไก่ก็ดี เข่ง Perfect Worlds ผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียม แข็งแรง ทนแดด ทนฝน และน้ำหนักเบา ผิวเรียบ ไม่บาดมือ ใช้งานง่าย เหมาะกับงานเกษตรทุกรูปแบบ
ในสวนผลไม้เข่ง Perfect Worlds คือผู้ช่วยที่ดี ใช้เก็บผลผลิตได้ทั้งผลไม้สดหรือผักจากสวน รูระบายอากาศช่วยให้อาหารไม่อับชื้น ไม่ร้อนอบ ยกง่าย ไม่หนักมือ เหมาะสำหรับทั้งเกษตรกรชายหญิง
พอถึงเวลาในฟาร์ม เข่งใบเดียวกันก็กลายเป็นเข่งเลี้ยงไก่ แข็งแรงพอจะรับน้ำหนักได้หลายตัว ระบายอากาศดี ไม่อับ ไม่ร้อน และทำความสะอาดง่าย ใช้ได้ซ้ำทุกวัน
นอกจากสวนและฟาร์ม เข่ง Perfect Worlds ยังอยู่ในทุกบ้าน ใช้เก็บของ ใช้ขนสินค้า หรือใช้ขายของในตลาด สีสวย สดใส ดูสะอาดน่าใช้ เหมาะกับทุกอาชีพ
ไม่ว่าผ่านงานหนักแค่ไหน ก็แค่ล้างน้ำสะอาดแล้วตากแดด เข่ง Perfect Worlds พร้อมใช้งานใหม่ได้ทันที ประหยัดเวลา ดูแลรักษาง่าย และอยู่กับคุณไปได้อีกนาน
จากสวนถึงฟาร์ม เข่งจาก Perfect Worlds คือเพื่อนแท้ของเกษตรกรไทยทุกคน แข็งแรง ใช้งานง่าย และอยู่กับคุณได้ทุกวัน
หนึ่ง เข่งที่มีรูระบายอากาศ ช่วยยืดอายุผลผลิต ผลไม้หรือผักหลังเก็บเกี่ยว ต้องการการถ่ายเทอากาศ เข่งที่มีรูระบาย ช่วยลดความร้อนและความชื้น ทำให้ผลไม้ไม่เน่าเร็ว ไม่อบร้อน โดยเฉพาะในอากาศร้อนของไทย การระบายอากาศสำคัญมาก
สอง สีของเข่งช่วยแยกประเภทงานได้ สีเขียวสำหรับผัก สีแดงสำหรับผลไม้ สีน้ำเงินสำหรับงานฟาร์ม การใช้สีแยกงานช่วยให้ทำงานเป็นระบบและลดความผิดพลาด โรงเรือนหรือฟาร์มขนาดใหญ่ใช้วิธีนี้กันมากในปัจจุบัน
สาม เข่งใช้ซ้ำได้หลายปี ถ้าดูแลอย่างถูกวิธี หลังใช้งานควรล้างน้ำสะอาด แล้วผึ่งให้แห้ง ก่อนเก็บ หลีกเลี่ยงการวางกลางแดดจัดตลอดเวลา วิธีง่ายๆแค่นี้ เข่งดีๆ ใช้ได้นานหลายปี โดยไม่เสียรูป
เข่งใช้ได้ทั้งใส่ผลไม้และเลี้ยงไก่ แข็งแรงคุ้มค่าผลิตในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Perfect Worlds พลาสติกคุณภาพเพื่อชีวิตเกษตรกรไทย
มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจเลือกทำต้นไม้ทั้งน้ำแปลงเกษตรเพื่อครัวครันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนานสินค้า